ก็จะไปทำให้มันดูกิ๊บเก๋ยูเรกาขึ้นมามาห้ามไปหยิบกางเกงคุณพ่อหรือคุณแม่มาโดยเด็ดขาดนะคะ ง่ายมากแต่ว่าทำให้มันใหม่กลับมาเหมือนเดิมอะทำไม่ได้แล้วนะ เป็นกระเป๋ากางเกงห้ามสอดในนี้นะคะจบเลยสะกิดข่าวเพราะว่ามันจะ ลองดูคลิปแล้วลองไปทำตามดูนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้กำปุ้งนำเหนอกลับมาอีกแล้วนะคะวันนี้กำปุ้งจะมานำเหนอวิธีการทำกางเกงขาดนั่นเองค่ะจริงๆแล้วมันเป็นการทำกางเกงเก่าให้กลายเป็นกางเกงใหม่แต่ใหม่ยังไงให้มันขาดมันขาดแล้วมันจะใหม่ยังไงหรือทำกางเกงใหม่ให้เป็นกางเกงเก่าแล้วกันค่ะโอเคไหมมันก็จะได้ง่ายดี smooth ดีก็หลายคนจะมีกางเกงยีนเยอะมากๆเลยใช่ไหมคะจะมีหลายรุ่นเลยแล้วบางทีเราใส่มานานแล้วเราก็อยากจะเปลี่ยนดีไซน์เปลี่ยนหน้าตามันโดยที่เราไม่จำเป็นต้องซื้อกางเกงใหม่ก็ได้ก็วันนี้กำปุ้งจะมาให้ดูกางเกงหรือยกตัวอย่างกางเกงที่ปุ้งไปทำเก่ามาก่อนนั่นเองจริงๆแล้วก่อนหน้านี้มันเป็นกางเกงที่ก็เก่าอยู่แล้วนี่นาก็ถูกแล้วก็ทำให้มันเก่าขึ้นหรือยังไงอ่าอย่างยกตัวอย่างกางเกงยีนนี้นะคะแล้วก็ตัดขาทำระบายทำให้มันเป็นกางเกงขาดนั่นเองค่ะแบบนี้หรือว่าอ่าเราก็จะไปตัดกระเป๋ากางเกงให้มันกลายเป็นกางเกงขาดแบบนี้นั่นเองเห็นไหมคะว่าตรงนี้มันจะเป็นสีใหม่และตรงนี้ก็จะเป็นสีเก่าใช่ไหมคะก็ตั้งใจทำให้มันเป็นกางเกงขาดนั่นเองค่ะกำปุ้งมีกางเกงตัวหนึ่งเพิ่งซื้อมันมาใหม่เลยแต่พอใส่แล้วแบบ มันดูเชยระเบิดเลยแล้วมันรู้สึกว่าแบบมันไม่ได้อะมันไม่ได้ก็คือจะไปทำลวดลายให้มันเพิ่มขึ้นมาหน่อยก็คือการทำให้กางเกงมันขาดนั่นเองค่ะ อ่าเจ้ากางเกงตัวนี้นี่เองค่ะเนี่ยตัวเนี้ยปุ้งเพิ่งซื้อมาใหม่แล้วคือแบบว่ามันเป็นสีชมพูสวยมากเลยเห็นไหม มันเป็นสีชมพูที่สวยมากเลยแต่คือแบบพอมันใส่แล้วอะปุ้งรู้สึกว่ามันแบบ มันโบราณมากแล้วมันคือมันไม่สวยค่ะมันไม่ได้รับทรงก็เลยจะไปทำให้มันดูกิ๊บเก๋ยูเรกาขึ้นมาจะทำให้มันดูเหมือนดูเป็นแฟชั่นขึ้นมานั่นเองวันนี้ก็ปุ้งก็จะมาสอนวิธีทำกางเกงขาดนั่นเองค่ะก็วันนี้น้องๆหนูๆสามารถทำเองที่บ้านได้นะคะแนะนำว่าไปหยิบกางเกงตัวเองมาห้ามไปหยิบกางเกงคุณพ่อหรือคุณแม่มาโดยเด็ดขาดนะคะไม่งั้นกระปุ้งจะโดนเฉ่งนะจ๊ะทุกคนอ่ะวันนี้ก็ปุ้งจะมีกางเกงที่เราจะมาทำขาดกันก็จะเป็นตัวนี้ก่อนอื่นเลยเราจะต้องมีอุปกรณ์ที่เราจะมาทำกางเกงขาดกันในวันนี้นะอย่างที่หนึ่งสำคัญสุดคือต้องมีกางเกงนะคะหรือปุ้งจะแนะนำเป็นผ้ายีนนะคะเพราะว่าถ้าเป็นผ้ายีนเนี่ยเวลาทำขาดออกมาแล้วมันจะสวยมากๆเหมือนเวลาที่เราไปซื้อกางเกงยีนที่มันขาดๆนั่นแหละค่ะก็อันดับแรกคือจะต้องเป็นกางเกงยีนนะคะจะสีอะไรก็ได้อย่างของปุ้งจะเป็นกางเกงยีนสีชมพูโอเคไหมอุปกรณ์ชิ้นที่สอง นี่นี่คืออะไร นี่คือคัตเตอร์นั่นเองจ้า คัตเตอร์เป็นของมีคมนะคะ น้องๆหนูๆที่วันนี้ดูคลิปอยู่ ถ้าอายุยังไม่เกิน สิบแปด แล้วก็ยังไม่บรรลุนิติภาวะ ไปชวนคุณแม่มาดูแล้วมาทำด้วยกันนะจ๊ะ อย่าดูคนเดียวนะ
Okay.
ก็จะต้องระมัดระวังเรื่องการใช้คัตเตอร์นิดนึงนะคะ เพราะเป็นของมีคม แล้วก็ต่อไปเป็นอุปกรณ์ชิ้นที่สามคือนี่ค่ะ แผ่นรองกรีดนั่นเองค่ะ พอเรามีคัตเตอร์นะคะ เราก็จะต้องมีแผ่นรองกรีด ซึ่งแผ่นรองกรีดเนี่ยหาซื้อได้ไม่ยากนะคะ หรือว่าถ้าเราไม่มีหรือหาแผ่นรองกรีดไม่ได้จริงๆนะคะกำปุ้งก็จะแนะนำเป็นจิ้งตัวนี้นะคะ ก็คือเป็นกระดาษแข็งธรรมดาทั่วไปนั่นเอง แต่แนะนำให้เป็นกระดาษแข็งที่แบบหนาๆหน่อย เพราะว่าเวลาเราเอามาลองผ้าค่ะ จะทำให้มันไม่ทะลุลงไปถึงกางเกงอีกด้าน เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติเราไม่มีตัวรองตัดนะคะปุ้งแนะนำไปหาซื้อ อันนี้ปุ้งซื้อมาจากร้าน ยี่สิบบาทอะถูกมาก ก็ไปหาซื้อร้าน ยี่สิบบาทก็ได้ คือลองตัดมัน work แล้วก็ใช้ได้นานเป็นชาติเศษนะคะ ต่อไปเป็นอุปกรณ์ชิ้นที่สี่ อ่าชิ้นที่สี่ก็คือแหนบนั่นเองค่ะ ตัวนี้ แหนบเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญมากๆในการใช้นะคะ เพราะว่าเราจะใช้ในการดึงเส้นด้ายออกทีละขน ปุ้งจะไม่แนะนำให้ใช้แปรงนะ คือเราเคยเห็นบางคลิปหรือบางคนเขาสอนใช้แปรงขัดออกเลยใช่ไหมปุ้งจะบอกว่ามันก็ทำได้นะคะ ถ้าเราต้องการให้ลุยๆแล้วขาดไปเลย ถ้าเราต้องการให้กางเกงยีนของเราเป็นยังเป็นซี่ๆเป็นเส้นๆเรียงตัวสวยอยู่แล้วก็แนะนำใช้แหนบนะจ๊ะทุกคน โอเคไหมแหนบจะเป็นลายกุ้งกิ้งน่ารักแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะเป็นแบบขาวๆธรรมดาทั่วไปก็ได้ โอเคไหมอ่ะและอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งชิ้นที่ห้า ก็คือกรรไกรนั่นเองค่ะกรรไกรก็เผื่อไว้เราใช้ในการตัดผ้านะคะ เพราะฉะนั้นกรรไกรก็เป็นอีกชิ้นหนึ่งที่เป็นของมีคม เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้อย่างระมัดระวังนะคะ วันนี้อุปกรณ์ทั้งหมดก็มีของเราทั้งหมด ห้า อย่างด้วยกันนะคะ เริ่มทำกางเกงกันเลย ก็อย่าลืมไปหากางเกงมา ถ้าใครดูคลิปนี้จบแล้วก็ดูวิธีการไปก่อนละกัน แล้วเดี๋ยวค่อยไปทำในวีคหน้า หรือใครจะหากางเกงแล้วมาทำตามพร้อมๆกันก็ได้นะคะ ไปกันเลย อันนี้ก็คือจะเป็นผ้าที่เราจะมาใช้ทำกางเกงขาดในวันนี้ แต่สำหรับเพื่อนๆ อ่ะจะปุ้งบอกก่อนสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือว่าเราไม่กล้ากลัวว่าแบบเฮ้ยทำแล้วเดี๋ยวมันจะเละหรือว่ากางเกงคือแบบว่ามันยังดีๆอยู่แบบเนี้ยแล้วกลัวว่ามาทำแล้วเดี๋ยวมันจะเละใช่ไหมคะกำปุ้งแนะนำนะคะ ให้เอากางเกงเก่า หรือกางเกงยีนที่เราใช้อยู่เนี่ยแหละ เอามารีวิวก่อนโอเคไหมอ่ะวิธีการเอ้ยเอามารีวิวไม่ใช่ เอามาลองทำดูก่อนหรือมาลองตัดดูก่อนนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้กำปุ้งก็จะกลัวเสียเหมือนกัน ก็เดี๋ยวเอากางเกงเก่านะคะ มาลองทำให้มันขาดดูก่อนว่ามันเป็นเยี่ยงไรบ้าง ก็จะมาเริ่มจากกางเกงตัวเก่าตัวนี้ก่อนนะคะ ที่กำปุ้งใช้อยู่แล้วก็ปุ้งจะมาทำรอยขาดปุ้งจะมาทำขาดตรงนี้ค่ะ จะมาทำขาดตรงบริเวณที่เป็นกระเป๋าก่อน แต่จะบอกว่าไอ้แผ่นรองของปุ้งค่ะ มันก็ใส่ไม่พอเหมือนกันนะคะ ไปหาซื้อกระดาษแข็งหรือว่าไปหากระดาษแข็งที่บ้านมาก็ใช้ได้เหมือนกัน โอเค กำปุ้งขออนุญาตใช้เป็นแบบกล่องลังนะคะ ก็ ตัดกล่องลังก่อนนะ นี่ ให้มันพอดีกับกระเป๋ากางเกงของปุ้งนะคะ ก็นี้ให้มันพอดีกับกระเป๋านะ อ่า พอได้แบบนี้มาเรียบร้อยนะคะ ก็เนี่ยค่ะนำมาสอดเข้าไปแบบนี้เลย พอสอดเข้าไปแบบนี้แล้วเราก็จะใช้เจ้าคัตเตอร์เนี่ยค่ะ ตัดออกมานะจ๊ะ ก็เราจะเริ่มกรีดตรงบริเวณ กางเกงเลย คือจะต้องบอกนิดนึงว่าคัตเตอร์ต้องคมนะ ถ้าเพราะว่าถ้าคัตเตอร์ไม่คมอ่ะมันจะกรีดไม่เข้านะ เห็นป่าว่าแบบมันทะลุเข้ามาถึงนี่เลยอ่ะ เพราะฉะนั้นสำคัญมากต้องใช้นะคะ อ่า หลังจากที่เรากรีดมาได้แบบนี้นะ ก็กรีดซ้อนๆไปหน่อยนะคะ นี่ อ่า ซ้อนลงไป เลย ไม่ต้องกลัวมันเจ็บนะจ๊ะ เข้าไปแต่อย่าให้เข้าเนื้อก็พอโอเคไหม อ่า พอกรีดได้แบบนี้แล้วนะ เราก็อาจจะต้องใช้แบบ นิ้วถูๆหน่อยให้มันลุ่ยๆ เห็นปะ แบบเนี้ย เนี่ย มันจะเกิดแบบนี้ขึ้นมานะ แล้วก็อีกสักนิดนึงแล้วกัน แนะนำว่าล็อกคัตเตอร์ด้วยก็ได้นะคะ แล้วก็ อ่า ประมาณนี้ คืบเรียบร้อยนะ อย่าลืมเก็บคัตเตอร์เมื่อใช้เสร็จแล้วนะคะ มันก็จะได้แบบขุยๆประมาณนี้ใช่ไหมอ่ะ พอได้ขุยประมาณนี้ค่ะ ให้เราทำการขูดหรือแบบใช้นิ้วถูๆออกแบบนี้นะคะ หรือจะใช้แหนบก็ได้ แหนบที่เราหามานะคะ อ่า นี่ จริงๆอ่ะเราจะใช้แหนบดึงค่อยๆดึงออกแบบนี้เห็นไหมคะ อ่า ถ้าแหนบดึงออกแบบนี้เนี่ยปึ๊บค่อยๆดึง มันจะดึงเส้นที่มันเป็นแบบสีสีแบบน้ำเงินออกมานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เห็นปะ ก็จะได้แบบนี้เลย คือแบบว่ามันเก๋มากทุกคน ดึงออกมาแบบนี้ ปั๊บมันก็จะได้กางเกงยีนที่เป็นลายแบบนี้แล้วอะ แม้ว่าได้ลายขาดมาแล้วเนี่ย ก็จะเป็นลายขาดเลย ถ้าเราต้องการทำให้มันแบบยาวขึ้นมาหน่อยนะ ปึ๊บต้องเก็บคัตเตอร์นะ อ่า เราจะได้ขาดแบบนี้ ก็ใช้แบบ ตอนแรกใช้นิ้วถูๆก่อนนะ เพื่อให้มันเป็นขุยปลายๆนะคะ พอมันใช้นิ้วถูๆแล้วพอมันเป็นขุยปลายๆอ่ะ มันก็จะดึงง่าย ก็ใช้แหนบดึงออกแบบนี้เลย เห็นไหม ได้แล้ว อ่า ที่เหลือเราก็ถ้าเราไม่ดึงออกทั้งหมดก็ได้นะคะ ก็เหลือให้มันแบบเป็นยุ่ยๆแบบนี้ไป ไอ้ส่วนบนตรงนี้มันก็เรียบเกินเราก็ใช้นิ้วนะคะ ใช้เล็บหรือใช้นิ้วก็ได้ถูกปะมันก็จะเป็นยุ่ยๆแบบนี้แหละ อ่ะ อันนี้ก็เหมือนกัน อันข้างล่างนะคะ เดี๋ยวเราก็ถูๆแบบนี้ ให้มันแบบให้มันลุยๆก่อน อ่ะ แล้วก็ มากองไว้แล้วเดี๋ยวทิ้งที่เดิมลุยๆแล้วก็ใช้แหนบค่อยๆดึงออกมันใช้เวลาไม่นานนะเพื่อนๆแบบว่าเพราะว่ามันใช้เวลาเร็วมากอะแล้วก็แบบว่าได้กางเกงที่สวยด้วยอะ แบบนี้แนะนำว่าอย่าไปใช้แปรงอะไรมาถูนะคะถ้าใช้แปรงถูอะมันไอเส้นด้ายตรงนี้เห็นปะเส้นด้ายตรงนี้มันจะขาดถ้าเราใช้แปรงถูคือตรงนี้ขาด พอเราใช้งานไปสักพักค่อยให้มันขาดจะ work กว่า ก็ค่อยๆดึงออกแบบนี้เลย อ่าก็จะได้เลยเห็นปะ ก็ใช้แหนบดึงออก เนี่ยประมาณนี้ เห็นไหมว่าก็จะได้กางเกงเริ่มเก่าขึ้นมาแล้วค่ะ ปึ๊บ อ่า แต่อันนี้เป็นกางเกงจำได้ไหมว่านี้เป็นแค่กางเกงที่เราซ้อมทำขาดนะคะทุกคนให้ลองทำจนเรารู้แล้วแบบเฮ้ยอย่างเงี้ยคือมันโอเคแล้วเราทำได้แล้วมัน work นะถ้าสมมติว่าเราแบบไม่ลองก่อนอะสุดท้ายพอเราไปไปทำจริงๆอะค่ะเดี๋ยวกางเกงมันเสีย โอเคเราก็จะได้แบบนี้แล้วเห็นไหม ก็จะได้ลายกางเกงที่ขาดเรียบร้อยแล้วแล้วก็ทำให้มันตรงนี้ยุ่ยๆนิดนึงมันก็จะได้ดูแบบ ดูสวยขึ้นด้วย เมื่อเราได้ลอง test แล้วนะว่าเราทำได้จริงๆนะคะแล้วทำแล้วมันดูดีโอเคไหมคะก็กรรไกรแหนบแล้วก็คัตเตอร์นะคะแล้วก็ที่รองนั่นเองค่ะอ่ะมาก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยปุ้งก็จะเริ่มจากจุดที่มันง่ายๆก่อนเหมือนเดิมก็เราจะมาทำที่กระเป๋าหลังก่อนนะคะก็จะเหมือนเดิมเลยเราจะสอดเจ้าตัวนี้เข้าไปนะคะ อ่านี่ก็คือที่รองนะคะหลังจากนั้นเราก็เริ่มกรีดเลยคัตเตอร์แนะนำก็ล็อกด้วยนะคะ อ่าแล้วก็เริ่มกรีดเลย กรีดเอาตามที่เราชอบนะคะ ก็กรีดจนผ้ามันขาดไปเลย อ่าเป็นแบบนี้นะ ก็เว้นขนาดให้มัน เท่ากันนิดนึงค่ะ เนี่ย ลงไปก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยแล้วมันก็จะยุ่ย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 ก็ใช้นิ้วถูก็ถ้าใครที่ไม่มีเล็บในการจะถูนะ ก็จะแนะนำให้ใช้อย่างนี้ อ่าถ้าไม่มีเล็บก็ใช้วิธีนี้ได้เลย อ่าแล้วเราก็ค่อยๆใช้แหนบดึงออกเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็จะง่ายขึ้นแล้วก็ชำนาญขึ้นแล้วด้วยง่ายไหมคือแบบว่าง่ายมากแต่ทำกางเกงให้เก่าเนี่ย ง่ายมากแต่ว่าทำให้มันใหม่กลับมาเหมือนเดิมอะทำไม่ได้แล้วนะ แต่มันก็โอเคนะสวยแหละ สวยแหละดูออก ประมาณนี้อ่าเสร็จละตรงกระเป๋าหลัง เราก็จะได้กระเป๋าหลังประมาณนี้ แต่ก็ไม่ต้องเยอะมากเพราะเดี๋ยว <laughs> ใส่ของ แล้วร่วงหมด อ่าประมาณนี้นี่ทะลุลึกลงไปข้างล่างเลยนะเนี่ย เออถ้าเราเราทำหนาเกินไปก็จะบอกนิดนึงนะคะว่ามัน เอาออกยากมาก อืม เดี๋ยวเราก็จะไปทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ก็ทำจนครบทั้งกางเกง
จริงๆ การทำกางเกงขาดก็เป็นศิลปะอีกอย่างหนึ่งค่ะ อยู่ที่เราจะออกแบบ เราจะดีไซน์ในรูปแบบกางเกงแบบไหน อันนี้ขึ้นอยู่ตามสไตล์หรือตามใจเราได้เลย
ประมาณนี้ อ่า เสร็จละตรงกระเป๋าหลัง เราก็จะได้กระเป๋าหลังประมาณนี้ นะคะ จาก before เมื่อกี้ กลายเป็น after แบบนี้นะคะ นี่ ก็เรียบร้อย ได้ละขาดหนึ่งแผล ก็จะต้องระวังตรงนี้ห้าม ลืมบอกนะ ถ้าเป็นกระเป๋ากางเกงห้ามสอดในนี้นะคะ จะต้องสอดข้างใต้ผ้าแบบนี้นะ ข้างใต้ผ้าที่เป็นกางเกงแบบนี้นะ เพราะถ้าสอดแบบนั้นบอกเลยนะคะ จบนะ จบเลยสะเก็ดข่าว เพราะว่ามันจะ ทะลุเข้ามาในกางเกงแล้วกางเกงเราจะขาดนะคะ ก็เช็คก่อนนะว่าอันนี้มันยังไม่ทะลุถึงข้างหลังนะ อันนี้เราก็ต้องมา ถ้าเราจะทำตรงกระเป๋ากางเกงนะ อย่าสอดในนี้นะ อย่าสอดในนี้ก็ให้มาใส่ข้างหลังนะคะ อ่า ข้างหลังเราก็มาซ้อนแบบนี้ก็เอามือจับๆให้แน่ใจว่าแผ่นรองของเราเรียบร้อยแล้วนะ ค่อยกรีดเข้าไปนะคะ
ส่วนนี้เราก็ใช้วิธีการกรีดแบบเดิมเลยค่ะ ค่อยๆกรีดออกแล้วก็ใช้แหนบดึงออก ทำแบบนี้ไปทั่วๆรอบๆกางเกงเลยนะคะ อยู่ที่เราจะวางดีไซน์หรือว่าแบบของเราเนาะ
ถอน ขนาดถอนขนจักแร้คุณแม่ก็ไม่ยากเลย อ่า
ก็กำปุ้งเน้นย้ำอีกทีเลยนะคะทุกคนว่าจะต้องใช้กางเกงตัวเองมาทำนะ แต่เราจะดีไซน์แบบไหนขึ้นอยู่กับเราเลย ถ้าไปขโมยกางเกงคนที่บ้านมาอาจจะโดนเฉ่งได้นะจ๊ะ ก็อันนี้เป็นข้อควรระวังอย่างยิ่งเนาะ ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนขากางเกงนะคะ กำปุ้งก็ขออนุญาตกอเร็วๆไวๆเพื่อให้เรารู้สึกถึงอรรถรสเนาะ จริงๆปุ้งไม่ใช่เครื่องจักรนะจ๊ะ จะมาใช้เราแบบทาสไม่ได้ ก็ตรงนี้ก็คือเราก็จะทำแบบเดิมไปทั่วทั้งกางเกงเลยค่ะ ส่วนตรงเนี้ยจะเป็นส่วนที่ปุ้งอยากทำให้มันขาดแบบรูใหญ่ๆเหมือนกางเกงยีนที่ขาดเว้าเยอะๆอะค่ะ ไม่ใช่ใช้การกรีดนะคะ แต่ใช้วิธีการถูๆๆแล้วก็ค่อยๆใช้แหนบดึงออก มันจะทำให้เส้นด้ายอะค่ะที่เชื่อมกันระหว่างกางเกงเนี่ยไม่ขาดเลย และทำให้ขอบผ้ามันเป็นปุยๆคล้ายๆผ้ามันยุ่ยขึ้นมาค่ะ เสร็จแล้วเราก็ไปทำส่วนอื่นกันต่อเลย กำปุ้งก็ย้ายมาขยับที่ส่วนบนของกางเกงนะคะ ก็เป็นตรงกระเป๋ากางเกง แต่อย่าลืมนะคะ ตรงกระเป๋ากางเกงต้องระมัดระวัง อย่าทำให้มันทะลุโดน ตัวกระเป๋าด้านในนะคะ แล้วก็ทำแบบเดิม อันนี้ปุ้งก็จะเริ่มใช้วิธีการถูถูถูแล้วก็ค่อยๆใช้แหนบดึงออกจนครบนะคะ ทำแบบนี้ไปทั้งสองข้างกางเกงเลย แล้วแต่ดีไซน์ที่เราออกแบบไว้เนาะ จริงๆแล้วเราจะใช้วิธีการอื่นเพิ่มเติมด้วยก็ได้นะคะ เช่นเอาเส้นด้ายมาปักเพื่อให้มันเกิดลวดลาย หรือจะเอาพวกมุก มาปัก ตามกางเกงเพื่อให้มันเป็นลวดลายใหม่ๆสวยๆ ก็ทำได้เหมือนกันค่ะ ย้ายมาทำที่ปลายกางเกงด้วยนะคะ ก็เพื่อว่าให้มันดูลุ่ยๆ เข้าคอนเซปต์กันทั้งกางเกงเลย จุดอื่นๆปุ้งก็จะทำเป็นลุ่ยๆ จุดเล็กๆนะคะ ไม่ใหญ่มากเพื่อทำให้ดูเป็นขุยๆตลอดทั้งกางเกง แล้วก็เก็บรายละเอียดให้ทั่วทั้งกางเกงเลย นี่กำปุ้งก็ทำครบทั้งกางเกงแล้วนะคะ ทั้งข้างซ้ายและข้างขวาดีไซน์ออกมาไม่เหมือนกันเลย เพราะว่าทำให้มันเหมือนกันไม่ได้ <laughs> ไว้จะมาถ่ายรูปให้ดูนะคะ
ก็เป็นยังไงบ้างคะทำกันเสร็จเรียบร้อยกันแล้วใช่ไหมคะกำปุ้งก็ได้กางเกงใหม่ที่ดูเก่าที่กางเกงเก่าให้ดูใหม่ ก็เป็นกางเกงใหม่ที่ทำให้มันดูหลายขานั่นเองก็กำปุ้งรู้สึกว่า happy กับมันมากๆเลยนะคะ ก็เป็นแบบนี้อ่าเห็นเปล่าทำตั้งแต่สว่างยันมืดค่ะก็อ่าเรียบร้อยก็เดี๋ยวยังไงมาใส่อวดให้ดูชิคๆแล้วกันนะคะ คือกำปุ้งรู้สึกความรู้สึกว่าโหยพอใส่ตอนแรกมันดูแก่มากเลยแต่พอทำมาแล้วว่าเฮ้ยมันดูวัยรุ่นขึ้นมาเลยทีเดียวก็ยังไงใครที่ลองดูคลิปแล้วลองไปทำตามดูนะคะ หรือว่าถ้าเราใครบางคนที่เคยทำแล้วนะคะ แล้วเป็นยังไงบ้างได้ใส่ไหมคะ หรือว่าได้โยนทิ้งไปเลย <laughs> ก็ยังไงถ้าใครคิดว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ยังไงอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับช่องของกำปุ้งด้วยนะคะ แล้วใครที่ไม่อยากพลาดคลิปดีๆหรือคลิปใหม่ๆยังไงนะคะ สามารถรอติดตามคลิปถัดๆไปของกำปุ้งได้เลยนะคะ ส่วนใครที่ทำมาแล้วยังไงลองมาเม้นแบ่งปันกันดูนะคะ ว่าทำแล้วได้ใส่ไหมหรือว่าได้โยนทิ้งกันโอเคไหมก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันในคลิปถัดไปค่ะ บ๊ายบาย
Yeah.
ไปลองทำกางเกงกันดูนะ